สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกทุกท่านนะฮะ พบกันประจำประจำเช่นเคยนะสำหรับ แนวทางฮานอยนะเช้าในวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ อังคารที่สามสิบเอ็ดนะฮะ พามาชมผลงานเมื่อวานนะครับเป็นยังไงบ้างนะเข้าหลุดตรงไหนนะฮะ นะครับ เริ่มที่นอยพิเศษก่อนนะครับ สามสี่จุดเหมือนเดิมนะ ตัวเสริมนะฮะ หลักๆคือให้มองจุดนี้นะครับหลายๆท่านอาจจะงงทำไมเลขเยอะจัง จะดูหมดก็เยอะนะครับ นี่เราแปลง เราแปลธาตุให้ดูว่าที่มาของเป็นยังไงนะครับ ไม่ต้องดูหมดนะครับดูหมดเยอะนะ ต้องดูให้เป็นนะฮะ แปดศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งนอยพิเศษนะครับ แปดศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับก็จะได้เลขเลขหนึ่ง วิ่งรูดเลขหนึ่งนะฮะ ส่วนนอยพิเศษนะครับ เก้าแปดหกแปดสี่นะครับ เก้าแปดหกแปดสี่อันนี้ก็ได้เลขสี่นะ ได้เลขสี่นะครับ แปดสี่ตรงนี้นะครับ สี่ตรงนี้นะฮะ อ่าส่วนน้อย วี ไอ พี นะครับ สามสี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดห้านะครับก็จะได้เลขสี่เจ็ดตรงนี้นะครับ สามสี่เจ็ดเจ็ดห้านะครับ สามสี่เจ็ดอยู่ตรงนี้ด้วยครับเนี่ย เข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้สี่เจ็ดตรงนี้นะฮะ อ่าตอนนี้เริ่มเข้าแล้วนะจุดนี้นะครับ ตรงนี้ไม่มีนะครับตรงนี้ก็ ไม่เข้านะ ไม่มีนะครับที่เข้าก็จะเป็นจุดนี้เหมือนเดิมนะหนึ่งสองสามนะครับตรงนี้คือหลักๆนะครับ หลังจากหลุดมาสองวัน สองวันนะครับจุดนี้นะเริ่มเข้าแล้วฮะ เข้าสองนอยนะครับ เข้าสองนอยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนี้กันนะครับ ไปดูวันนี้กันนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนนะพรุ่งนี้ก็ ที่หนึ่งแล้วนะครับพรุ่งนี้ อืม นี่วันที่หนึ่งแล้วนะครับ เก้าแปดหก แปดสี่นะครับ สี่แล้วก็หกอันนี้ เจ็ดแปดนะครับ ตัวนี้เลขสี่ เลขสี่นะครับ เจ็ดแปดหนึ่งสามห้า จุดนี้นะครับสามสี่หนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ด น่าจะมีเลขศูนย์ติด น่าจะมีเลขศูนย์ติด เก้าศูนย์สามสี่หก โอเค ดูสีน้ำเงินนะครับ เลขเจ็ด สามสี่ห้าเจ็ด โอเคครับงั้นเรามาเริ่มหา จุดนี้นะ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะมาลงในช่องนี้นะครับ แล้วก็มีเสริมให้ดูว่าจุดไหนที่เขาออกบ้างนะครับที่เขาที่เขาเดินได้ได้ดีได้บ่อยนะฮะ ก็เป็นการแนะนำไปนะฮะ สี่ หก เจ็ด แปด หนึ่งสามห้า เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดห้านะครับ วันนี้ตัวเลขค่อนข้างเยอะนะสิบตัวนะครับ แปดสี่ แปดหก แปดหนึ่ง แปดสามแล้วก็แปดห้านะครับ วิ่งรูดวันนี้เจ็ดแปดนะครับ ตัวเน้น มาบ้างไม่มาบ้างนะตัวเน้นนะครับ หก เจ็ดเจ็ด แปดแปด น่าจะเป็นเลขสี่นะ เลขสี่เดินได้นะครับ เลขศูนย์หนึ่งสองสามสี่ เลขสี่หนึ่งสองสามสี่ เลขสองหนึ่ง นะครับเลขหนึ่งหนึ่ง สองเลขเก้าหนึ่งสองสาม เลขเจ็ดนะหนึ่ง สองสาม ศูนย์เก้าเจ็ด สี่ ในเมื่อเขาเด่นสี่เด่นศูนย์นะครับตรงนี้เป็นเจ็ดกับแปดนะครับ เจ็ดและแปดตรงนี้มีเลขสี่เลขเดียว เลขสี่เลขห้าเลขเจ็ด สี่ห้าเจ็ด ก็เพราะฉะนั้นนะผมจะเน้นให้เลขเดียวคือเลขเจ็ดสี่นะครับ เจ็ดสี่ดูว่า ตัวนี้เลขสี่ จุดนี้ก็น่าสนใจนะตัวนี้น่าจะมาอีกนะครับจุดนี้ เพราะว่าเมื่อวานก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเดินต่อก็จะอยู่ในตรงนี้แหละสิบตัว เหมือนกันนะตัวไหนชนบ้างสิบตัวนะครับ ไม่ชน ไม่มีนะครับมันจะไปคนละนอยนะฮะ แต่มีเลขสี่ที่เหมือนกันนะครับ นะ สี่ห้าเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้าก็เป็นได้นะครับ เจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับแต่เราเน้นไปที่เจ็ดสี่ตัวเดียวนะครับโอเคครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะฮะตัวเลขมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดี พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ มาหมดเลยนะฮะเออมาหมดเลยนะ สามสี่ สามสี่ห้าเจ็ด รัฐบาลไทยนะ